โอเอ วันนี้วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2551 เป็นวันวาเลนไทน์ซะด้วย อาชินยิ้มเลยลูก ดิ๊กดิ๊กดิ๊กเด้หัวเราะด้วย ฮึดฮึดฮึดเลยลูก เฮ้อ หัวเราะหน่อย แม่ถ่ายภาพไว้ให้ชินดูตอนโตไง ตอนชินน้อยๆชินเป็นอย่างนี้แหละ ชน เนาะ ทำหนึ่งด้วย เนาะหัวเราะดังๆเลยลูกฮ่าฮ่าฮ่า จิ๊ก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  อารมณ์ดีจังเลย กินนมหมดขวดละอารมณ์ดีจังเลยอ่ะพลิกหน่อยลูก ฮึดฮึดฮึดหน่อยเร็ว ฮึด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  พลิกหน่อยเร็ว ฮ่า เอาพลิกหน่อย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  พลิกหน่อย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  เอาเร็วพลิกหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อยฮึดฮึดโชว์หน่อยเร็วฮึดโชว์หน่อยเร็วเร็ว ก็เอ๊ะ มาทางนี้มา ชินครับ ชินเอาหมอนไหมลูกนี่มาเร็วๆมานี่ เอ๊ะนี่หมอนหมอนเอามาเอามา หมอนแม่นี่มาทางนี้เร็วนี่มา อึดฮึด นี่เอาหมอนเร็ว อาจ้าจ้าจ้าชา ชา อ่ะพลิกมองไม่ทันเลยอ่ะใส่หัวหน่อยใส่หัวหน่อย จริงจริงจริงใส่หัวหน่อย จ้าเอ อะจิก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 เอ๊ะทำหน้าเนี่ยเนี่ย เอาขาลุกขาลุกขึ้นเร็วลุกขึ้นขาเร็ว ลุกขาให้แม่ดูหน่อยเร็ว ชินโอ้ โอ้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 ยิ้มหน่อย นั่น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  ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยเร็ว ชินครับ จิน จริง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 อ่ะลุกขึ้นขาแล้ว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  โอเอ ก็เอ้ยก็ไก่ จิน ด้วย แล้วลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นแล้ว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  ขึ้นแล้วแล้วแล้วลุกขึ้นเร็ว จริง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  จินครับลุกขึ้นแล้วลูกเดี๋ยวแม่อัดไว้ให้ดูเลย โอ้โอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลยมาเอาคานมาเอาหมอนแล้วลูกมาคานเอาหมอนนี่ คานเอาหมอนเร็ว เร็ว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  คานมา จริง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  โจะโจะโจะลงเบาะแล้วเลยถอยลงเบาะแล้วเว้ย ถอยลงเบาะแล้วเว้ย นี่อาเอ อะเป็นยังไง อาเอ อาชัยหัวงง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 งอาชินงงใหญ่เลยอาชินงงใหญ่เลย อะงงใหญ่เลยนี่ลูกนี้มองแม่ทำอะไรเนี่ย แม่ทำอะไรงงใหญ่เลยโอ้ดิ้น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  เนี่ยไหมชินตอนเด็กน้อยเนี่ยชินเป็นอย่างนี้แหละ เนี่ย ถอยคานเนี่ย อารมณ์ละลุกลุกละลุกละลุกละจริงจริงจริงแล้วแล้ว ดูดดูดดูดปากเลย ฮึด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  ฮึดฮึดอ่ะลุกขึ้นแล้วลุกขึ้นโชว์หน่อย โชว์หน่อยแล้วไม่โชว์อีกอ่ะ เร็วลุกเร็วเร็ว จึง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 เอาเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว ก็โอ้ก็โอ้ อืด จ้าเกือบไม่ทัน เอ้ยชินความมันก็ไม่ทันลูก มาดูเร็วมา เก่งจังเลยทำอะไรนั่นนะเก่งจังเลย ลุกขึ้นลุกขึ้น จึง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 เอาฮึดฮึดเขาลุกฮึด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 ไหนมาดูหน้าคนนี้สิ ไหนหน้าเป็นยังไงเว้ย ชินครับชิน ชินนี่แม่อยู่ทางนี้ ชิน เฮ้ย แม่อยู่ทางนี้หันหน้าไปไหนนู่นเหรอเฮ้ย เก่งจังเลย เด็กน้อยเก่งจังเลย บุ้ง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 บุ้ย นี่แม่อยู่ทางนี้เร็วๆหันมาทางนี้ ชิน หันมาทางนี้ อะเอ อะเอ ยิ้มหน่อยปะ พอแล้วดังๆ เก่งจังเลย เก่งจังเลยฮ่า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 